ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ สวัสดีวันที่ 16 มิถุนายน 67 นะครับ วันนี้พามาชมลูกไก่ชุดหนึ่งนะครับ ชุดนี้แม่จะเป็นมีสุวรรณบวกเยียไต้หวันนะครับ ส่วนพ่อจะเป็นชั้นหลานของมหานครบวกหยกคีรีนะครับ ชุดนี้เป็นชุดแรกนะครับของพ่อนี้นะครับ ชุดแรกของพ่อนี้นะครับ พ่อมหานครบวกหยกคีรีนะครับ ชุดนี้เป็นชุดแรกนะครับ พร้อมจัดส่งแล้วนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจโทรมาเลยครับ 0949838991 ครับ 0949838991 ครับ ตัวละ 500 บาทไม่รวมส่งนะครับ ตัวละ 500 บาทไม่รวมส่งนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจโทรมาเลยครับ 0949838991 ครับ ชุดนี้มีลูกไก่อยู่ 4 ตัวนะครับ เป็นตัวผู้ 1 ตัว ตัวเมีย 3 ตัวนะครับ ชุดนี้เป็นชุดแรกของพ่อไก่ ตัวชั้นหลานมหานครนะครับ บวกหยกคีรีนะครับ ชุดนี้เป็นชุดแรกครับ พี่น้องท่านใดสนใจโทรมาเลยครับ 0949838991 ครับ แม่จะเป็นมีสุวรรณบวกเยียไต้หวันนะครับ แม่ไก่ชุดนี้นะครับ ส่วนพ่อจะเป็นชั้นหลานของมหานครบวกหยกคีรีนะครับ ถ้ามาล่อสายเงินล้านทั้งสายพ่อสายแม่เลยนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับโทรมาเลยครับ 0949838991 ครับ 0949838991 ครับ ตัวละ 500 บาทไม่รวมส่งนะครับ ตัวละ 500 บาทไม่รวมส่งครับเป็นเยียนะครับ พี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบสายเยียนะครับ สายเยียเงินล้านนะครับ สายเงินล้านเป็นเยียนะครับ ตัวนี้สีพ่อเลยนะครับ ตัวนี้ เป็นตัวเมียครับตัวนี้ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ โทรมาเลยครับ 0949838991 ครับ ชุดนี้มีลูกไก่อยู่ 4 ตัวนะครับ ตัวผู้ 1 ตัว ตัวเมีย 3 ตัวนะครับ ตัวผู้ 1 ตัว ตัวเมีย 3 ตัวครับ ครับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ โทรมาเลยครับ 0949838991 ครับ 0949838991 ครับ พ่อจะเป็นชั้นหลานของมหานครบวกหยกคีรีนะครับ นี่ครับสีพ่อเขานะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ส่วนแม่จะเป็นมีสุวรรณบวกเยียไต้หวันนะครับ ชุดนี้มีลูกไก่อยู่ 4 ตัวนะครับ ตัวผู้นะครับ ตัวนี้ตัวผู้ ตัวผู้ 1 ตัวนะครับ ตัวเมีย 3 นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ตัวละ 500 บาทไม่รวมส่งนะครับ ตัวละ 500 บาทไม่รวมส่งครับ ครับขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ